สวัสดีท่านผู้ชมนะยินดีเกมฟรานไนฟังกินฮนะน,นี่ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนะตอนนี้อยู่ในมดเออชโชว์นะครับผมนะน่าสนใจมากนะครับก็เป็นมดตึงๆมดหนึ่งนะออโอเคปรับอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปเล่นกันเลยนะครับผมวันนี้มีอัปเดตวี2นะเฮ้ยต้องไปดูนะครับเอาวี2ยู่ไนวะโทรโล,โลวี โอเคแล้วกน่าจะเล่นอันแรกให้หมดมั้งไม่เคยไปเล่นอันสองน่าจะใช่โอเคแล้วกเล่นรดเดียวเลยโอ้โหโอ้โหลุงจีลุงจีลูกรัวเฟร์

I am girlfriend's uncle. Uncle Trololo. Oops, I forgot to tell you that he talks like that when he's nervous. Sorry. Oh, well, uh, that is okay. I understand if you're intimidated. Uh, just look at this face. กระตึงด้วย. So, Uncle Trollface, what do you have planned for us today?

เอาวะโอ้โหต้เลวิจจะเล่นตะวิไัยวิบอกเลยตึงดีเสียงแป๊บเพียเพเลงน่าจะอยู่ในฟีพนะวิ sure> 2 เก็ล่นวิกแรกให้เสร็จอืมเห็นจากวิกแรกตึงมากให้ียวิกแรก ตึงอยู่นะเพลงแรกฟูคอมบัว Yes, boyfriend, I'll be okay. Okay, maybe we can sing one more song and I'll rest after. So, what song would you two like to sing? Bye. I choose? Oh, well, thank you, boyfriend. I'll sing a song from when I used to sing for a Oh, so I ไม่ใช่เป็นโรคอืดเป็นเป็นโบวิดมันจะเป็นโบวิด

ี่มันนับที่สองจบแล้วไอ้มันจะเป็นโบวิด <c oughs> โอ้โอ,โอ,โอ้ไม่ไหวแล้วเชิญเธอไม่ไหวแล้วจะเป็นโบวิดอ่ <c oughs> <c oughs> <c oughs> ไะไปเฉ Apa deh. I don't know, this never happened before. <laughs> T, I'll be back. BF, please watch him. I've never felt like this before. Oh. So the slug attack times in the chest. <laughs> I'm not sure. <laughs> I think we need to call <laughs> अब <laughs>

ให้คนเล่นได้ทีไม่นะาีบลงให้แล้วเดีย๋ยวนะแต่เพลงนิดึงอย่ โอ้เนี่เริ่มมาแล้วเพลนตึงตึงอโอเคโดนคือตายสลัดผักตายหาคาที่นะครับผมเขมา 等吧，哦、oh.。 โอ้หรือลูกสอนขวาทำกดนะครับเจสสอบมองมองดูยากอยู่นะ Pilot home. Where do you think you two are going? I'm not done with you yet, blue boy. Uh, yeah. Where are you guys going? Don't you want to help poor old Uncle Ooh. ตึงว่ะเทีมีจี้ตึงว่ะคัตสีก็ตึงตึงไปหมดเลยคือตัวมองอุดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จะมองอมองอุดท,ทุกอย่างเป็นอมองอุดไม่ได้แล้วก็เด้งกลับมาหน้าเดิม <c oughs> อ่าโอเคเฮ้ยพี่เกีงแล้ววะ <c oughs> เดี๋ยวค่อยเล่น Ah, this is the final week. Let's go. My friend, what's going on? I think Uncle T is. Can you please stop with that? Now's not the time. All right, all right. I'm sorry. Damn. Just be seeing Uncle T high Huh? Thing. I don't know, BF. Well, we should probably be running. Ooh, Joe, Joe, back, you licky ass bastard! You hear me? Oh, shit. Hi, yes. Ooh. <laughs> Ooh. <laughs> เพลงนี้ตึงบางทีน่าจะอัปออัพเดตนี้มาแหละฮอลโลสวีสองตึงดีตึงอยู่ตึงอยู่ ที่จับสกแกรงลงมาก็ทำอะไรฉันไม่ได้ และมิสาบสเบยปีเพลงนี้ตึงเพงเลงอรกรเอง้วเนี่ย Feel. Feel like feel okay should sure, i not that thing still on us yeah and he's gaining on us god damn we're being skin and bone, that thing sure has a lot of stamina now's not the time to be making jokes keep running what is that it's a Big ass tree! Oh, thank you so much, Mr. Tree! We don't know how much longer we could have ran. <coughs> yeah, thanks, big guy. The pleasure is all mine. You know who that freaky ass OB is? Yes. He has been quite a nuisance ever since he won. We got the us. Now I'm There is a way you two can be of use to me. I would like for you two to be the next host for my sport. <Translators> Why did you kill him? <laughs> just to be sure that the didn't do anything terrible to you two. I can <etermilations> ต้องมาน้องร้องเพลงเพลงแรกผ่านไปเพลงสองโอ้วะจบแรกเหรอมันก็บอกมีเพลงในฟรีเพนะครับนี่ๆๆ่นอ่านี่คือในสตอรี่หมดใช่ไหมโอเขยโอู้วูวโอเคอะไรวะ Among Us y yes, อ s sir o k เ y r ร i n b โทโลโล Let's go คือยีเพลงฟรีฟรีเพนะวัต <What? S 2> ว้าว Wow. Wash. Like Oh. What the? โทรโลเบ,บอเอามงอุดเมื่อกี้โอ้ <c oughs> ยูนวีจีเอฟแม่งเป็นโทรโลมอนกันดิโอ้โห,โหวีววสัตว์เปลี่ยนฉากวววอวโว This deer. Okay. Watch. <laughs> โอ้เชิดนี่อะไรกันเพลงตึงด้วยโอ้ oh, เพลงตึงมากต่อไปนะครับเอามงอุสนะอูอามงอุส ม,นมอนนอนันเหมือนคอนทองคล้ายๆกับเพลงแรกอยู่นะที่แรกพี่ตึงนะ What? Luffy What the fuck? What? โอ้ มองอุดตึงมากมีเพลงมีเพลงมีเพลงมองมองุดด้วยเดี่ยวมาก ว่าจะอีสอสบอกเลยผมเล่นมอนี่พอไอไออมุก ีพอนะอู้ใช้ได้นะนี่เพลงอะไรน่าสนใจไปเล่นดูดิของโมโนโคมหรืออะไรโอ้ โอโลโติดเชื้อเนี่ยเชื้ออะไรวะไม่รู้มันม,นมดที่ฉันไม่เคยอัดด้วยแล้วก็ <My God. S 2> ไฟใไนนท์มันก็มีเชื้อหลาใส่พันธ์จริงโอโล,โลโก็ติดเชื้อนี้ ไปร้องไห้อีกแล้วจบแล้วโลโล,โลโลจบแล้วโอ้อยังไงฮะจจงหวันนี้เพลงมันตึงว่ะเพลงทำดีมากโน้ตชาตก็โอเคไม่ยากเกินไป คนทั่วไปกดได้แต่ว่าชิวๆอยู่แต่มีหกคืออะไรวะ อาอาโอเคจบแล้วใช่ไหมอ่าจบแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับเอ่อโซโล,โลวิสองเดโมโวิสองเป็นเดโมอยู่คือมีเพลงเดียวนะ ถ้าจะมีอ,อีกสเพลงที่อีกเพื่อนก็นมาแนละ้วช่วงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดคลิปหน้าสวัสดีครับบายวู้